สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ช่องเดิมคลิปเดิมรายการเดิมนะครับ ตอนนี้เราจะมานี่เลยโชว์เล่นเกมให้ดูเดี๋ยวเอานะครับถ้านั้นเราไปเริ่มกันเลย
เกมอะไรครับ
เกมขับรถ
ผจญ
ผจญไทย
ไทย
เดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นกันนะครับ นี่ไงครับขั้นตอนแรกก็คลิกไปก่อน แล้วเราเปิดเสียงก่อนนะครับ เปิดเสียงนะครับ กดมา เปิดเสียง เอาแล้วครับ แล้วก็มากดที่เดิม อ่าเราก็ไปกดตรงนี้ครับ นะนะครับ แล้วเรานะครับต้องกดตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเราเป็นนำไปที่หนึ่งเลยครับโอ้โหสมอเรือช้ามากเลยนะครับ ดูสิครับช้ามากเลย
ของของน้องเป็นรถอะไรครับอธิบายด้วย
เป็นเป็นเป็นรถคันนี้อ่ะเป็นรถคันนี้ครับ
รถเต่าหรือเปล่า
เรา เรา
ลูกที่สามแล้ว
น้อง น้องน้องคือรถสไปเดอร์อีสเซนนะ
ว้า
น้องคือรถสบายดี น้องคือรถ น้องคือรถสบูเตอร์สไปเดอร์เอาลูกโป่งโหสองอย่างเลยเหรอ โอ้โหโอ้น้องได้ที่หนึ่งกันนะมันหัวทิ่มไปแล้วครับ โอ้โหลอยแล้วครับ ดูสิจะชนะไหม ไปเลยแบตเตอรี่ อ้าว เร็วๆได้ที่เท่าไหร่เร็วๆ กระโดดเลยกระโดดอ้าว ที่สุดท้ายเลยครับ ที่ห้า ผมโอ้ได้ไปที่สี่แล้วครับน้องอยู่ที่สี่แล้วครับ น้อง
อ้าว
ที่สี่ไม่ผ่านด่านนะครับ
แข่งกันกี่คันครับห้าคันได้ที่สี่ว้าย
ว้าวผ่านด่านเลยครับตอนแรกเราต้องกดตรงนี้ แล้วเรามากดตรงนี้แล้วเข้าไปในเมนูแล้วครับ แล้วกลับมา นี้แล้วเราก็ไปเปิดหีบครับสองหีบเลยครับ เอาป้อมฟังวิ่งเร็ว แล้วก็โล่ ได้แล้วครับไปกัน
โอ เค จบหรือยังครับแข่งเสร็จแล้ว อันนี้รถของน้องใช่ไหม
นี่ครับ เขาให้เลือกรถครับแต่คันนี้ยังซื้อไม่ได้เลยแพงมากเลย นี่ครับ ก็ไปเลยโก้
โอเคอ้าวแค่นี้ก่อนเร็ว
เล่นเล่นด่านมาหมดแล้วเดี๋ยวเราเล่นด่าน ด่านเก่าเลยนี่มาเริ่มกันเลย
เอาโอเค
ไป ตุ้ม น้องเป็นที่หนึ่งเลยครับดูสิครับน้องเป็นที่หนึ่งเลย น้องอยู่ตรงนี้ครับน้องคือคันนี้นะครับเนี่ยเนี่ย
ครับ
นี่นะครับ นี่ไง โอ้โหโอ้โห เมื่อกี้เกือบโอ้โห ได้ไหม ซิงบาเลสติน นี่แน่มีกระโดด วิ่งไปทางอุบาท
ทางวิบาก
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 ตึด
ลูกพ่อเข้าใจอะไรผิดแน่เลยนะ
โอ้ช้าเกินไปโอ้ย โอ้ย ทำไมเพื่อนไม่ตามมาเลยเนี่ยสังเกตไหมข้างหลังไม่มีเพื่อนเลย
เอาเร็วได้ที่หนึ่งอยู่อย่าโม้อยู่เดี๋ยวก็ได้ที่สี่ที่ห้าอีก
สงสัยจะชนะนะ อ้าว
เร็ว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 ตีลังกาเร็ว
เราโอ้ย ตีลังกา ความ
ตีลังกาทำไม
กระโดดสิ โอ้โหกระโดดตีลังกา เดี๋ยวโชว์ยักษ์ล้อให้ดูไหมเพื่อนๆจืด เดี๋ยวยักษ์ล้อให้ดูวืนโอ้โห เจ๋งเดี๋ยวลองตีลังกาเอาหน้าขึ้นดูนะ ตุ้มโอ้โห
อุ้ย
เย้
ได้ที่หนึ่งเอาเร็วจบคลิปเร็ว
ได้ที่หนึ่งเลยครับ
จบคลิป
เอาจบแค่นี้ก่อนนะครับ
หันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นใหม่นะครับเอานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับบ๊ายบาย